สวัสดีครับมาพบกับช่องนาย ชาแนล พี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศเทปูนนะครับสร้างประเทพื้นนะครับ หลังจากเพิ่นเดี๋ยวแผ่นพื้นมาส่งมื้อเช้านะครับมื้อนี้ก็ได้เทเลยพี่น้องนะครับ เททับ นี่ครับ เพราะว่า พื้นที่บ่หลายพี่น้องใช้บ่หลายนะครับก็เลยได้เทเร็วนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ปาดปาดหน้าครับให้เรียบนะครับ อืมพอมันเสร็จโตแข็งโตแล้วค่อยเอานะครับไม้กวาดมาปาด หน้าอีกรอบนึงนะครับ เบิ่งบรรยากาศเทปูนนะครับ อันในส่วนนั้นครับจะเป็นห้องน้ำพี่น้องนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสองห้อง เบิ่งจั่งซี้เห็นน้อยๆนะครับพอเฮ็ดขึ้นมานี่ใหญ่เด้พี่น้องนะครับ บ่ธรรมดานะครับ อีก บ่โดนก็สิแล้วแล้วนะครับ นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องนะครับแป๊บเดียว บ่โดน อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าแม่น้อยนะครับเพิ่นอยากเฮ็ดห้องไว้นะครับ ไว้ให้ พ่อฮักแม่ฮักเพื่อได้มาเล่นนะครับเพื่อมีงานมีการก็ เพื่อมีวันเกิดนะครับ อีหล่าที่ผ่านมานะครับบ่มีหม้องพักหรือว่าจั่งใดนะครับก็ได้มาพักผ่อนในบ้านหลังนี้นะครับ นะครับหม้องใดบ่เสมอช่างเพิ่นก็สิเอานะครับ ให้มันส่ำกันหมดล่ะพี่น้องนะครับ บ่มีหม้องใดสูงหม้องใดต่ำ นะครับเทพื้นแล้วนะครับช่างเพิ่นก็สิเข้าแบบเสานะครับ ใกล้สิแล้วแล้วเหลืออีกน้อยเดียวพี่น้อง นะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับเป็นทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาหลายเพราะว่า นะครับ เข้ามาหาคนนะครับก็พอทำงานได้พี่น้อง เพราะว่า มันบ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายเพราะว่ามันบ่ทันได้ก่อนะครับ เขามาเทพื้นนะครับใส่แผ่นพื้น นะครับ แข็งแรงดีพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ อืม บ่ต้องห่วงว่ามันสิหรูสิทรุดนะครับบ่มีนะครับ บ่มีปัญหาแท้แน่นอน อันนี้เราก็สิมีกันปลวกไว้ข้างล่างพร้อมพี่น้องไว้ถ้าพ่นน้ำยาใส่นะครับ แต่ละปีแต่ละปีก็ต้องอัดน้ำยาไว้พี่น้อง เพราะว่าปลวกนี่มัน เฮ็ดโพรงไว้หมดนี่ครับ ปูนพอบ่น้อพี่น้องนะครับหรือว่าสิสมเองบ่สั่งด่วนนี่ครับสั่งปูนมา ในส่วนห้องน้ำเราสิเทต่างหากพี่น้องนะครับในส่วนนี้สิเทต่างหาก อืม ตอนนี้ส่วนนี้สิเป็นนี่ครับห้องน้ำก็สิพิเศษหน่อยจักหน่อยนะครับ ให้แข็งแรงกว่าจักหน่อยนะครับ สิบ่ใส่แผ่นพื้น บาดหน้า ครับเรียบมาแล้วครับทางนี้ เหลืออีกนิดหน่อยพี่น้อง นั่นสร้างด่วนผสมปูนที่เองอย่างนั้น อืมเรียบ บ่แม่นสิได้สมเทเองบ่นี่ บ่แม่นสิได้สมเทเองบ่นี่
มันนูนอยู่มันนูนอยู่
บ่มันนูนอยู่
อะไรมากมัน
เอ้ยปีจังได๋สร้างปูนบ่อันนี้สร้างปูนบ่พอนี่ โอ้ย
ก็จะเก็บ
ประหยัดซอยเฒ่าแก่บ่นี่เอ้ยปีนี่ นะครับหม้องใดมันนูนพี่น้องนะครับ ช่างเพิ่นก็ค่อยปาดไหลลงมานะครับ นี่ครับเกือบพอ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับ ได้อีกนิดนึงพี่น้องนะครับ แป๊บเดียว ก็ใกล้สิแล้วแล้ว จักหน่อยก็ว่า ช่างก็ใกล้สิเลิกงานแล้วพี่น้องก็เทพื้นนี่แล้วก็ ช่างก็สิกลับบ้านคือกันนะครับ นะครับช่างด่วนของเรานะครับหัวหน้าช่าง
ก็คือขายแล้วบ่
เหลืออีกบ่หลายพี่น้องนิดเดียว นะครับ สมปูนอีกแล้วสมปูนเพิ่มอยู่ นะครับฝากเป็นกำลังใจครับเป็นทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเอาละครับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสร้างไปเฮ็ดงานไปนะครับ เพราะว่าเหลืออีก หน่อยๆนิดเดียวนะครับก็สิแล้ว สิกลับบ้านกันนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ